ค่ะและสำหรับผลการประชุม RBC นะคะก็มีทิศทางที่ดีค่ะในการเดินหน้าสู่สันติ ถึงแม้ว่าท่าทีกัมพูชานั้นจะยังไม่ตอบรับเรื่องการจัดสรรที่แนวชายแดน 4 อำเภอจังหวัดสระแก้ว ให้มีความชัดเจนนะคะ แต่ก็คาดหวังว่าจะนำเข้าพูดคุยต่อใน JBC ครั้งหน้าค่ะ โดยการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งจัดขึ้นที่สโมสรค่ายสุรสิงหนาทมณฑลทหารบกที่ 19 อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว สิ้นสุดลงแล้วนะคะ โดยหลังจากการประชุมได้มีการเปิดให้สื่อมวลชนเข้าฟังผลการประชุม ร่วมกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราว IoT จาก 8 ประเทศสมาชิกอาเซียนบรรยากาศก็เป็นไปอย่างราบรื่นดีค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะช่วยลดความตึงเครียดลงได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โดยสำหรับการประชุมครั้งนี้ก็ได้มีการนำเอาข้อตกลงหยุดยิงทั้ง 13 ข้อ จากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานำมาหารือเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความร่วมมือในพื้นที่ชายแดน ซึ่งรวมถึงข้อตกลงสำคัญเกี่ยวกับการหยุดยิงการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์และการหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง โดยมี 4 ประเด็นค่ะที่ไทยและกัมพูชาร่วมนำเข้ามาพูดคุยซึ่งได้แก่ประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์โดยกัมพูชาตั้งเป้าในการแก้ปัญหาด้วยกลไกคณะกรรมการชุดประสานงานระดับท้องถิ่นเพื่อติดตามปัญหาในระดับท้องถิ่นทั้ง 4 อำเภอในจังหวัดสระแก้ว คืออรัญญประเทศ โคกสูง ตาพระยา และคลองหาด แต่สำหรับในประเด็นที่ไทยเสนอแต่กัมพูชาไม่รับนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน ซึ่งยังติดปัญหาในการอ้างสิทธิ์และปัญหาหลักหมุด ฝ่ายกัมพูชาไม่รับร่วมแก้ไขในประเด็นดังกล่าวค่ะแต่ภายหลังพิธีปิดผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 กล่าวว่าจะนำเสนอประเด็นนี้ในเวที JBC ครั้งหน้า ทางด้านท่านพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ท่านได้กล่าวยืนยันในศักดิ์ศรีของทหารในการรักษาอธิปไตยของชาติไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพภาคที่ 1ซึ่งกองทัพภาคที่ 1 สนับสนุนกองทัพภาคที่ 2 ทั้งทางตรงและทางอ้อมในการปฏิบัติการทางทหารที่ต้องใช้การสนับสนุนทางยุทธวิธีและกำลังพลที่เชี่ยวชาญ
นะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นกองทัพภาคที่ 1นั้นขอยืนยัน ยึดถือการปฏิบัติทุกอย่างโดยใช้แผนที่1:50,000 ซึ่งลักษณะพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 1 นั้น มีความแตกต่างจากกองทัพภาคที่ 2 เพราะกองทัพ ภาคที่ 2 นั้นมีลักษณะ ภูมิประเทศเด่นชัด โดยเฉพาะที่ติดกับกัมพูชา นะครับทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นแนวเทือกเขาก็คือเทือกเขาพนมดงรัก ทอดยาวไปชัดเจนนะครับโดยเฉพาะที่ติดกับกัมพูชานั้นจะมีหน้าผาสูงชัน และไม่มีชุมชนขนาดใหญ่ตามแนวชายแดน แต่ในพื้นที่ของกองทัพภาคหนึ่งนะครับเป็นที่ราบแบบดินต่อดินต้องเรียนว่าอย่างนี้นะฮะก็มีภาพประกอบด้วยนะฮะ แล้วการกำหนดแนวชายแดนนั้นใช้หมุด หลักเขต เป็นช่วง